ลอยว้าว ว้าว สวัสดีล่วง ครับ วันนี้ครับอาจารย์เบ้นนะครับอาจารย์เบ้นนะคือจังตำวาวนะครับซึ่งไอ้นี่ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี่คือวาว
เป่าควายครับผม
ว่าวควายว่าวควายอันนี้ก็คือเป็นว่าวควายอันนี้คืออยู่ที่ต่ำไส้อ่าที่นี่คือว่าแล้วแต่เคยจอแบบไหนอ่าเอาที่ผันเปลืออันนี้คือว่าอนุกาอนุกาว่าวควายเป็นตัวเล็กอนุลายตรงจัด
ควาย ใช่ครับ ได้ครับ ใช่ครับ
อ่าซึ่งกันนี้ไอ้ตัวนี้แบบนี้นะครับแบบนี้คือไอ้นี่เป็นว่าวจุฬา
ครับ จุฬาผ่ากลางครับ
อ่า อ๋อนี่จุฬาปากกลาง
ใช่ครับ
ซึ่งปันเปลือวาวนี่มันมีปันเปลือปากกลางปากใต้ไม่เหมือนกัน
อ่าถ้าเป็นความนิยมครับนิยมจริงๆถ้าภาคใต้ก็จะมีพวกหัวควาย
อ่า อ่า
อุ่งเดือน
อ่า
หรือว่าว่าวโบนก
อ่า อ่าอ่าว่าวนก
ครับจะเป็นคนส่วนใต้ไอ้คนภาคใต้เขาจะเล่นกันส่วนมาก
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
ถึงที่ว่าเป็นจุฬาเนี่ยจะเป็นจุฬาส่วนมากก็คือภาคกลาง
อ่า อ่าอันนี้ว่าวควาย
ควาย ใช่ครับ
คือเป็นเปลือหน้าเหมือนควาย
มัน <laughs>
เออนี่นี่อยู่อยู่เหมือนควายอันนี้ก็คือ
เป็นเขา
อ่าอันนี้อันนี้เขาเห็นชัดเจนอันนี้อ้วมุกมัน
เขาครับ หน้าครับใช้ได้
หน้าอ่าจวงหน้าจวงอันนี้
นี่มุก
อ่าจวงจวงมุกมันอ่าตึง
ครับถึงอันนี้อันนี้อาจจะแล้วแต่คนใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้
อ่าอันนี้คือรายละเอียดอ่าปันนี้นี่คือตรงนี้รายละเอียด
เล็กๆใช่ครับ
อ่า
แล้วก็จะมีหู
ว้าไม่รู้
อันนี้จะเป็นหูครับนาหูใบโพเรียกได้หมดครับ
โอ้
แต่ว่าถ้าเป็นหูที่ว่าเข้าในชายกันเหล็กก้อนคือหูคันเบ็ดจะเป็นหูแบบนั้นครับ
อ่า อ่า อ่า
หูคันเบ็ด
หูกันเบ็ดอ๋อ
นี่ครับอ่า
อ๋อนี่คือปันนี้คือหูกันเบ็ด
หูดังเดิมครับ
เออหูดังเดิมตั้งอันนี้มา
เป็น
ดีใจมันแหลบปลิวขึ้นช่วยขึ้น
ถ้าเป็นว่าวควายนิยมจริงๆงั้น
อ่า
สงขลาจะหมาก
อ๋อ
หมากเพราะว่าว่าวควายสงขลาที่ดังครับ
อ่าอ่า
ใช่ครับเขาเลยผมเลยได้สูตรก็สูตรมาจากอาจารย์เลี่ยม
อ๋ออันนี้คือคือผู้ไหนนี่คือชุดของอาจารย์เลี่ยมจงกล้า
อาจารย์เลี่ยมสงขลา ใช่ครับ
อ่า
ผมก็มาดัดแปลงตรงที่ว่า
อ่า
เราจบออกพันนี้
อ๋อ
เราจบเขาเต่านี้เราจะอู้เต่านี้เราจบใช่นู่นใช่นี่
อ่า อ่า อืมอ่า
เราอาจจะมีเล็กๆน้อยๆที่เป็นของเราเราใช้ขึ้นมาเองได้
อ่า อ่า อ่าอ่าตึงตึงตึงหมายไปเนี่ยหมายไปเนี่ยเราใจหมายไปอะไรธรรมดาหรือหมายไปเป็นเปล่า
แต่ว่า อ่าที่ผมใช้นะถ้าแนะนำเลยเป็นไม้ไผ่ที่ทุก
เออ เออ โอ้หมายไปที่ทุกต้องแก้กัน
เพราะว่า สับ เก๋เก๋ครับ
โอ้ต้องแก้
เก๋ครับยิงเก๋ยิงมั่นครับ
อ่ายังแก้ตึงเราต้องต้องเจนามไปได้แบบก่อนไหมหรือเพื่อนนี่ไปตึงเราต้อง
ใช่เพราะว่า อ่าบางอาจารย์
ว่างงี้ว่างงี้ที่ทำได้อ่า
บางอาจารย์นะผมก็พูดได้ว่าเขาอาจจะเฉนาม
อ่า อ่าอ่า
แต่ผมไม่ได้เฉ
อ่าอ่า
ผมเผาผมตัดมาเท็จผมเผา
อ๋อ อ๋อ
ผมเผาเพื่อให้ไม้มันแห้งทั้งนิด
อ่า อ่าอ่าอ่า
พอไม้ในการทำวาวเนี่ย
อ่า อ่า
จะต้องเก็บไว้อย่างน้อยหนึ่งปี
โอ้เป็นปีนู้
ครับตัดปีนี้ทำปีหน้า
ก็ไม่ได้แก้กันว่ารุ่งขึ้นดีอย่างเดียวเรื่องของความประณีตเรื่องความสวยงามนี่สำคัญมากอ่านี่คือจุดแต่ละอย่างต่างๆว่ามันต้องเท่ากันต้อง
ใช่ครับ
balance กันหลายๆอย่าง
ใช่ครับ
ไม่ว่ากันไอ้นี่ก็เรียกไอ้หลายๆนี่ติด
อันนี้เป็นการเขาเรียกว่าเป็นซักมู ซักมูนี่คือการโยงเชือกครับ
อ่า
โยงเชือกตามอันเนี้ยมันเป็นเหมือนโครงสร้างของวาว
อ๋ออ่า
เป็นการยึดดอก
อ่า
ดอกนี่เขาเรียกว่าลูกปลา
อ่า
ลูกปลาอะไรเนี่ยติดได้ติดลูกปลาหรือติดดอกครับ
อ่าลูกปลา อ่าอ่า
เราจะใช้การยึดติดระหว่างลูกปลากับกระดาษ
อ่าอ่า
เราจะไม่ได้พับกระดาษขึ้นมาพับบนไม้
โอ้เออมาก็จะดัดอะไรนี่
อันนี้จะเป็น
ดัดดัดแก้วไม่จ่าย
ไม่ใช่ครับอันนี้กระดาษฟาง
อ่า อ๋อ
กระดาษฟางอย่างดี
อันนี้ประมาณนี้นี่ส่วนคอหูคอ ตรงนี้ก็เป็นเหมือนลำตัว
ได้ครับเสื้อเป็นลำตัวได้ครับ
อ่านี่ตรงนี้ เป็นลำตัวซึ่งที่ประมาณข้างบนแล้วอันนี้พอตรงนี้อะไรนี่เหมือนเราเปรียบมันห้างก็ได้นะ
ห้างก็ได้ถ้าเป็นห้างควายแต่ถ้าเป็นง้อนก็ได้
เออ เออ เอออีเป็นโรนก็ได้เออ
แต่ถ้าเป็นปลาซ่าวาวก็เป็นหัววาวอะไรอ่าเป็นง้อนแต่ถ้าเป็นปลาซ่าควายก็ห้างอะไร
เออเป็นวัววาวอ่า อ่า อ่านี่ก็เหยียกว่า
แอก
เอก
ครับผม
อ่านี่คือตัวทำไมมีเสียงดังอ่าเวลาขึ้นเลยนะครับอ่าเนี่ยมันจะอยู่อยู่ปะนี้อ่า
ใช่ครับเหมือนคันตานู
อ่ามันอยู่ตรงเหมือนกับกันตานูอ่าเนี่ย อันนี้อันนี้ก็นี่ก็ใจด้วยนี่ปะนี้
อันนี้ผมใช้เป็นไม้ลาฟิล์มเป็นอ่าเป็นเหมือนที่ก็พันมอเตอร์
โอ้
ก็พันมอเตอร์
มันเหนียวนะ
มันเหนียว
มันเหนียวเออเออ
ค่อนข้างเหนียวแล้วก็เสียงมันให้ความกังวาน
โอ้โอ้โอ้
แล้วก็มีความแหลม
โอ้โอ้
มันจะไม่เปรต
อ่าอ่า
มันจะมีความกังวานมากกว่า
อ่าอ่านะครับอันนี้ก็คือ อ่าข้อมูลกล่าวๆอันนี้คือว่าวควายอันนี้คือว่าวควายนะครับอ่าจริงๆมันก็มีว่าวนกว่าววงเดือนว่าวอะไรแต่วันนี้เราว่าวควายนะครับกับว่าวจุฬามาให้ชมเห็นว่าวว่าวจุฬาส่วนมากตัวนี้ก็เห็นว่าไม่มีแอกแต่มีเสียงอะไรกัน
มีครับผมว่ามันจะมีใบเสียงเสียงจากใบมันครับใบตัวนี้ก็เรียกใบอูด
อ่า อ่าเนี่ยครับ
เนี่ยด้านข้างเนี่ยครับใบอูด
อ่า อ่านี่ปนี้อ๋อเสียงเสียงจากตรงนี้
เพราะว่ามันขึ้นปุ๊บมัน ใบอูดมันจะสั้น
อ๋อ
พอสั้นแล้วเกิดเสียง
มันก็เป็นเป็นเสียงอีกแบบแล้ว
ใช่ครับมันจะดังโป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 อ่า
อ่าอ๋อ อ่าอ่านี่จริงๆนะงานงานของอาจารย์เบนนี่คือไม่ใช่ว่าวาวขึ้นร้อยควันร้อยหรือว่าได้ไม่ได้อย่างเดียวคือความประณีตสุดยอดมากนะครับเราลองแล่แต่ว่านะครับไม่ว่าตารางจองไขว้หรือว่าการปลูกเชือกการอ่า การติดการประกอบได้ทุกอย่างนี่คือปลาณีตทั้งหมดเลยนะครับอันนี้คือตั้งแต่ที่ผมเห็นมาว่าตื้อว่าปีมือมากนะครับช่วยมากถ้าเกิดว่าใครอยากได้วาวที่ดีๆสักตัวช่วยช่วยสักตัวหรือวาวไหวโชว์สักตัวไม่ว่าขนาดเล็กขนาดใหญ่อะไรปันเดือนี่คือปรึกษาอาจารย์เป็นได้นะครับปรึกษาอาจารย์เป็นได้ถ้าใครต้องการก็มาตีสุราษฎร์ก็ได้นะครับนี่คือดูวางวาวแล้ว
ขอบคุณครับ ได้ ครับ ครับผม
<laughs> เดี๋ยวเราไปปล่อยวาวทีนี้ครับผม อ่ามาแล้วว่าวนกยูงแม่ที่ชมพูห้ามตั้งคนตื้อมาห้ามตั้งวาวครับโอ้แล้วนี่ปล่อยช่วยนัดนี่ก็เรียกว่าวนกยูงกันไปนี่
ใช่ครับนกยูงหรือว่ามายุราครับ
อ่า
อันนี้จะเป็นทรงออกมันนกยูงลำเพน มันจะลำเพนออกเป็นซีซีเป็นซีเป็นซีเป็นซีไป
เออเออ เออไอ้นี่ใจปั้นมาจากไหนนี่นี่ใจปั้นนี่นี่นกยูงตัวนี้
กล้อง กล้องทุรัสปากใต้
อ๋อนี่ก้องปากใต้นี่
อาจารย์เลี่ยมไฟสงกรานต์นู่นนะเขาคุณตำรู้สึกรู้สึกนะเล็กๆนะแต่ผมไม่แน่ใจว่าตอนกำเนิดจริงๆมาจากไหนแต่ว่าน่าจะมาจากควายหรือว่าพวกเดียวกัน
เออ อ๋อ อ่า อ๋อ อ่าแต่เป็นเหมือนกับว่าเป็นงานแบบว่า อ่าประดิษฐ์ประดิษฐ์ชายก็เรียกอาจารย์เพื่อคืออ่าจินตนาการว่าเออจะทำมันนี้ทำมันนี้อ่าจินตนาการคือเป็นสัตว์ไม่ว่าควายอ่านกและตั้งการนกกันนี้ก็คือเป็นเป็นนกยูงอ่าอ่านกบินล่าเจ็ตนั่นนี่เรื่องราว
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
<laughs> นกกรงหัวจุกกับเรื่องราวตึงไอ้นี่คือนกยุงก็คือตรงมันนกยุง
ใช่ครับแต่มีหัวกัน
อ่า อ่าโอ้โอ้ยนี่เม็ดดินะครับ
มีหัวนกยุง หัวนกยุง
นี่หมิวอ่ะอ่า โอ้นี่ทุดยอด เออนี่เก่งกลั่นนะคนตั้มนี่ จัดทุดยอด
อันนี้เป็นสุด
นี่ใช้เวลาตั้มนานไหมนี่
เดือนหนึ่ง
เดือนนึง
เพราะว่ามันจะไปชากับตรงที่ว่ารายละเอียด
ติดดอกติดได้กันนะเออ
ติดดอกใช่ครับ
นี่ใช้เวลาตั้มเดือนไอ้นี่คือว่าวนกยุง
ครับ
จริงๆเรื่องวาวเนี่ยผมว่าในความรู้สึกผมวาวเนี่ยคือที่เขาได้เรียกว่าจักวาวเนี่ยคือเราต้องเล่นกับมันเล่นซ้ายเล่นขวาเราต้องเล่ลมอ่าไม่ว่าติดลมบนแล้วหรือยังไม่ติดที่คือเราวาวจริงๆเลยไอ้นกจริงๆนะ
ครับ
ผมว่ามันต้องเล่น
ต้องต้องไม่หยุดตี
เออแต่ถ้าว่า ขึ้นปั๊บเลยขึ้นขึ้นหนิง ผมว่ามันมันไม่ไม่นุกอ่ะเออโอ้ยโอ้ด้วยเนาะ
ใช่ครับ
ไอ้นุก
มาถึงก็สมาเลย ไปแล้ว
ว้าว อ๋อเราต้องปล่อยผ่านนึง อ๋อปล่อยอะไรมันลง